น้องไปกินข้าวกับใครวันนี้ อืม ไปกินข้าวกับใครคะชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร อืม
จำชื่อไม่ได้
แต่ แล้วไปกี่คนลูกไปกินข้าว ไปกี่คนคะ โอ้ไป10 คนเลยเหรอ เป็นการรับปลอมกันไหม
เรื่องค่ะไปต่าง
โอ้ไปเรื่อยเลยนับนิ้วตีนกันแล้วโดโดโดเลขให้เผื่อนนิด
โอ้เก็บกันเยอะเหรอเก่งจังเลย
เด็กน้องมีเวรเก็บขยะวันไหนคะ อะไร
โบวันนี้ไม่ได้เก็บขยะ
อ๋อหน้ากูจะจัดเวรให้นะลูก แต่ว่าตอนนี้แม่พาน้องไปตัดผมนะคะ เพราะว่าก็ไว้ผมสั้นนะลูกนะน้องรับหนูลายสวยก่อนนึงการก่อยไว้ผมยาวนะลูกนะ ก็ไว้ผมยาวแต่ต้องรับให้สวยก่อนนะคะโอเคไหม โอเค แล้ววันนี้พี่กินข้าวอิ่มไหมลูกครูสอนวิชาอะไรมั่งวันนี้ ฮะ
ดัง
ครูสอนวิชาอะไรมั่งบอกแม่เร็ว
พูดดังๆเลย
ครูสอนวิชาอะไรมั่งคะ
ภาษาอังกฤษแล้วตึงก็คณิตศาสตร์และวิชา
โอ้ได้วิชาเลยลูกน้องเรียนเป็นไหมลูก เป็นนะ น้องพอเรียนเป็นมั่งแล้วใช่ไหม
มีคนเป็นเพื่อนน้องกันน่ะ
เป็นเพื่อนน้องที่ไหนลูก อ๋อที่นี่อะลูกแกก็เป็นเพื่อนกันต่างห้องอันนี้
แต่ว่าก็รู้โอเคเลย
ฮะ
รู้จักเพื่อนเลย
อ๋อรู้จักเป้เลยกาเหล็กหัวเจ้าพ่ออ๋อรายงานตัวไงเออน้องอั่งเปาไงลูก เพื่อนก็เก่งตูกันเป้เลยถึงก็จำน้องก็ไม่ได้เลย ถึงต่อเช้ามัน อั่งเปา ทุกวันนั้น
แม่คะ
ฮะ
ตัวเจ้าแม่
เวล
น้องบอกมา ตัวเจ้าแม่ให้ตังค์น้องได้ไหมอ่ะมาโรงเรียน
ก็ทำอะไรอะลูกก็ว่าก็
มีขนมกันอ่ะ
ทำ อ๋ออีเซอร์นมกินเนอะ
ที่ร้านกัน
เพื่อนก็ได้เบียร์มาโรงเรียนนะลูก ถึงกับเพื่อนชวนไปกินนมมานั่นนะลูก แล้วถ้าแม่ให้เบียร์กินนมน้องกินข้าวไหมคะ
เพื่อน
กินข้าวนะถึงตอนเช้าอันปีลงทางนี้นะลูกนะเวลาแม่มารับได้มารับโต๊ะนะคะ ถ้าคนตกปีรอแต่ตึกนี้เลยนะ
ตึกไหน
นั่นแหละตึกเนี้ยลูก
อยู่ใต้ตึกกันนะลูกนะ
แต่ถึงนะว่าตอนนี้น้องรอแม่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่กับยายมารับน้องตรงนี้นะ
น้องอยู่ใต้ตึกกันนะลูกนะอยู่เต้นนี้นะยายจะมารับเอง
โอเค ถ้าคุณเดินมารับน้องไม่ต้องมานะคะถ้าบอกว่าแม่กับยายให้มารับน้องไม่ต้องไปนะคะ
โอเคนะลูกนะ
พอแม่รักน้องแม่จะมารับน้องเองนะคะ
โอเคฮอกเลย โอเคฮอก
มันในก็เกี่ยวลูกแม่มารับน้องทุกวันน้องเห็นไหมแม่ไม่เคยใจก็มารับนะ โอเคไหมคะ
จะไม่ก็ลอก แม่กับยายให้มารับ
เออแต่เดี๋ยวแม่พาน้องไปตัดผมนะลูกนะ ตัดผมสั้น ไปกันเลย
ที่บอกว่าตัดร้านตัดผมอ่ะ
อะ
ที่บอกว่าตัด ร้านตัดผมอ่ะ
โอ้ยายก็ตัดเป็นค่ะ โอเค